Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic.
โอเคครับเพื่อนๆก็ขอกราบสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางลั้นลาครับวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยน บูทอุดน้ำมันนะครับของแกนโช๊คครับก็ของผมมันชำรุดนะครับเพื่อนๆนี่ มันชำรุดก็ทำให้น้ำมันเยิ้มนะครับก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน อันนี้ผมซื้อมาประมาณห้าสิบบาทนะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่เลยนี่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันตรงนี้ ก็วิธีการเปลี่ยน ก็ใช้ นี่หา ให้เพื่อนหาวิธีการจับนะครับก็ผมใช้แบบนี้จับไว้แล้วก็มันจะได้กดง่ายนะครับเพื่อนๆนี่เห็นปะ ก็ จับให้มันอยู่นะครับก็ผมใช้ตรงนี้จับ แล้วก็ใช้ไขควง กดไปนะครับให้มันเกิดแบบนี้ แล้วก็ถอยไปดู แล้วก็ใช้ไขควงกดแบบนี้แล้วก็ใช้ ปากแบนนะครับในการ ในการเอากิ๊บออกนะครับ ก็แงะ เอากิ๊บออกนะครับเห็นปะ นี่มันออกมาแล้ว ปึ๊บระวังดีไซน์หน้าครับเห็นปะ นี่มันก็จะออกมานะครับแล้วเราก็จะ ผมจะทายน้ำมันด้วยเปลี่ยนน้ำมันด้วยนะครับ ก็ถอดออกมา จำไว้ด้วยนะครับเพื่อนอุ้ย เดี๋ยวเอาดิ จำไว้ด้วยนะครับว่า สปริงอยู่ด้านไหนต้องใส่ให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวเรามาล้างกัน ก็ พอผมจะถอดแกนออกนะครับ การถอดแกนออกก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับในการขันตัวนี้ออกมา แล้วก็ใช้หาอะไรมาต่อนะครับอันนี้ผมถอดไว้แล้ว มันเลยขันง่ายก็ ขันออกมา ระวัง แหวนทองแดงนะครับถ้าเกิดหลุดหายมันก็น้ำมัน น้ำมันก็จะไหลไปนะครับเพื่อนๆก็ถอดแกนออกมานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ถอดน็อต หกเหลี่ยมก็ไม่สามารถถอดแกนนี้ออกได้นะครับ แล้วเราก็ชักออกมา อีกอันก็เหมือนกันเลยครับ <laughs> กระเด็นกับเข้าตา ก็ถอดเดี๋ยวเราถอดออกมาล้างทั้งสองอันเลย ก็ไปดู ปึ๊บ ถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนๆ ตรงเนี้ยมันเป็นซีลกันฝุ่นอะไรเนี้ยถ้าเกิดมันข้างในเป็นถ้าเกิดตรงนี้ซีลน้ำมันรั่วครับน้ำมันเยิ้มก็สามารถเปลี่ยนได้ก็ให้ใช้ ห่าอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้พวกหกเหลี่ยมงัดหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ เปลี่ยนซีลตัวใหม่เข้าไปได้นะครับ มันน้ำมันเราก็จะไม่แตกแบบโช๊คแตกอะไรเนี้ยน้ำมันจะเยิ้มช่วงเนี้ยแล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ นี่เราก็ใช้น้ำมัน น้ำมันอะไรนะครับอันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ก็ล้าง ล้างออกนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำมันกัน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it.
ล้างเสร็จหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับ อันนี้วิธีการประกอบก็ใส่กลับให้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะดูตรงที่มีสปริงนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่กลับไปท่านี้ ปุ๊บมันก็จะออกมา ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นตัวขันน็อตที่อยู่ข้างล่างนะครับ เราก็ใส่กลับไป แล้วก็ใช้สปริงใส่ สองอันเลยนะครับเพื่อนๆ ถอยไปหน่อยนะ ไม่พี่จะขยับไงพี่นั่งไม่ตรง แล้วก็ใส่น็อตกลับไปที่เดิมนะครับ มันจะมีแหวนทองแดงเนี่ย จากนั้นเราก็ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับเพื่อนๆ พายติดพี่บ้างกัน ขันให้แน่นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใช้น้ำมัน ผมใช้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ในการ เติม อันนี้ผมใช้เป็นขวดนี้เติมเป็นแบบตวงให้มันเท่ากันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ตวงไม่เท่ากันก็โช๊คจะเด้งไม่เท่ากันนะครับ มันก็ มันจะไม่นิ่มนะครับ เติมให้เต็มเลยนะ แล้วเราก็ไล่อากาศนะครับ สักสิบห้าครั้งก็ได้เพื่อน เพราะว่า อากาศมันจะได้ ไม่มีข้างใน ลองจับ จับอยู่นะ อันนี้เป็นของใหม่ โอเค เสร็จแล้ว นิ่มว่ะ โอเคครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับการ เปลี่ยนน้ำมัน โช๊คแล้วก็ใส่บูทตัวนี้ครับ ก็ไม่ยากครับเพื่อนๆเอาไปลองทำได้นะครับเพื่อใครจะ แบบพวกโช๊คตายอะไรเนี่ยแบบว่าลงไปแล้วมันไม่เด้งก็อาจจะเป็นที่น้ำมันเสียก็ได้ครับเพื่อน ก็โอเคครับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฟางลั้นลาด้วยครับ